เลยเอามารีวิวแล้วก็แกะกล่องแล้วก็เดี๋ยวมาประกอบบ้านกันว่ามันเป็นยังไงก่อนอื่นเดี๋ยวเราเริ่มแกะกล่องจากตัว หลุดล่วงหลุดลุ่ยหมดเลย สวัสดีสวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel พี่บังนะครับวันนี้พี่บังจะมีอะไรมาประกอบกันให้ดูก็คงจะเห็นจากแต่ต้นคลิปเลยนะว่าพี่บังจะมารีวิวอะไรคือ สี่ห้า วันที่แล้วเว้ยพี่บังเนี่ยไปเจอไอ้พวกนี้มานี่นี่พวกนี้จาจาโฮมนี่มีใครรู้จักจาจาโฮมป่ะคือถ้ามีคนรู้จักเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นพี่บังประมาณยี่สิบกว่าๆนี่แหละถึงจะรู้จักเนี่ยจาจา ไอจาจาโฮมเนี่ยมันจะเป็นขนมเออคือมันจะเป็นขนมแล้วมันจะแถมบ้านไว้ปกติเขาก็จะแถมเป็นตัวบ้านธรรมดาใช่ไหมเออแต่ทีเนี้ยพี่บังไปเจอในเซเว่นมาแล้วเห็นว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าจาจาโฮมอ่ะ limited edition เออเนี่ยอย่างกล่องเนี่ยมันเป็นการ collab กับคิตตี้แล้วก็กล่องเนี่ยมันเป็นการ collab กับการ์ตูนอะไรไม่รู้อ่ะไม่รู้จักอะไร Star Star นี่แหละจะเป็นรูปยูนิคอร์นเนี่ยแล้วก็อันนี้เหมือนกันนี่มันก็จะมีการ collab อีก collab กับตัว My Melody ซึ่งพี่บังว่ามันน่าสนใจมากเลยเว้ยก็เลยเอามารีวิวแล้วก็แกะกล่องแล้วก็เดี๋ยวมาประกอบบ้านกันว่ามันเป็นยังไงก่อนอื่นเดี๋ยวเราเริ่มแกะกล่องจากตัว หลุดล่วงหลุดลุ่ยหมดเลย แกะกล่องจากตัวคิตตี้ที่เรารู้จักกันดีก่อนดีกว่ามา ปึ๊บปกติถ้าใครกินจาจาโฮมเนี่ยใครเคยกินจาจาโฮมมันก็จะเป็นพวกรูปบ้านอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันจะเป็นการ collab คิตตี้เลยเว้ยน่าจะได้เป็นบ้านคิตตี้อ่ะ นี่พอเราแกะกล่องออกมาแล้วใช่ไหม นี่เราก็จะได้แค่นี้เลย อันนี้กล่องละยี่สิบบาทนะนี่คือขนม อันนี้คือบ้านอันนี้ขนมบ้านขนมบ้านขนมบ้านขนมลองกินขนมก่อนดีกว่า ตัวขนมมันก็ดั้งเดิมเลยยี่สิบปีไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่เกิดมาเนี่ยสาวว่าจะเป็นขนมแบบนี้นี่แหละนี่จะเป็นขนมอย่างนี้เลยมันจะเป็นไอตัวข้าวโพดถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นข้าวโพด อืม ยังอร่อยเหมือนเดิมรสชาติไม่เปลี่ยนแปลงไม่คิดจะพัฒนาสูตรเลย อืม อร่อย กล่องเนี่ยยี่สิบบาท มีขนมอยู่แค่นี้ แค่นี้เลย เอาจริงๆไม่บางว่าจาจาโฮมเนี่ยมันไม่ได้ตั้งใจขายขนมมันตั้งใจขายกล่องกระดาษ มันตั้งใจขายบ้านกระดาษ โอเค เดี๋ยวเรากินกันแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวบ้านที่เราได้กันดีกว่า ตัวบ้านของคิตตี้มันก็จะออกมารูปแบบนี้นะฮะนี่มันจะเป็นแบบนี้เลยเป็นแผ่นๆแบบนี้แล้วก็ไอตัวเนี้ย limited เนี่ยมันจะมีตัวนี้มาให้ จะเป็นตัวที่แบบเหมือนแบบอ่าแป๊ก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 ที่มันจะเป็นรอยบากเนี่ยมันจะมีพวกรอยบากอยู่เงี้ยเห็นปะเออปกติถ้าเราซื้อยี่สิบบาทมันก็จะได้แต่ว่ามันจะไม่มีไอตัวนี้ให้แต่อันเนี้ยมันจะกล่องละประมาณยี่สิบบาทอ้าวไม่ใช่ดิไอตัวปกติมันอ่ะสิบบาทแต่ตัวเนี้ยประมาณยี่สิบบาทมันก็จะมีบ้านคิตตี้แบบนี้ให้มาเดี๋ยวเราเริ่มไปประกอบบ้านคิตตี้กันก่อนดีกว่าก่อนอื่นก็อย่างที่เราเห็นเลยนะมันก็จะมีเป็นพวกตัวเลขแบบเนี้ยเออมันก็จะมีเป็นพวกตัวเลขแล้วเราก็ต้องเอาอันนี้ออกมา นี่ต้องเอาตัวนี้ออกมาก่อนมันจะเป็นฐานบ้านเราก็แกะมันออกมา ปึ๊บเนี่ยพอเราแกะออกมาแล้วเราก็จะได้ตามนี้เลยมันก็จะมีเลขบอกแล้วเราก็เอาไอ้ตัวเลขตัวเนี้ยไปหาดูกับพวกนี้ว่ามันตรงกับเลขไหนบ้างเราก็มาแปะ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  เหมือนกันพวกตัวบ้านแบบนี้ก็เหมือนกันมันก็จะมีเป็น ตัวข้อต่อให้ <coughs> เราก็มาลองประกอบกันเลยเดี๋ยวขอเร่งเวลาเลยนะ
Two thousand years later.
แต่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 ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบ้านคิตตี้ที่พี่บางต่อนะนี่มันก็มีอย่างนี้เลยเป็นนี้สวยปะล่ะเป็นไงล่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่รายละเอียดมันก็ประมาณนี้นะนี่เลยนี่เลย อันนี้ก็คือบ้านคิตตี้นะครับ มันก็แปลกเหมือนกันนะแต่ก่อนเนี่ยพี่บางโคตรชอบซื้อเลยบ้านแบบเนี้ยซื้อมาแล้วก็วางวางวางสุดท้ายก็โดนน้ำโดนน้ำปุ๊บละลายเละสุดท้ายก็ต้องทิ้งเออแต่มันก็เพลินดีนะเวลาเราต่อเวลาเราอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เพลินดีโอเคเราก็เสร็จหนึ่งหลังแล้วใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปต่ออันนี้ แล้วก็ต่ออันนี้อ่ะแล้วเดี๋ยวเราเอาสามหลังเนี่ยมารวมกันดีกว่าว่ามันจะสวยสดงดงามขนาดไหนโอเคตอนนี้เดี๋ยวขอเวลาไปต่อก่อนเดี๋ยว skip คลิปเลยปึ๊บและแล้วตัวนี้ก็ต่อเสร็จแล้ว อยากบอกว่าไอตัวเนี้ยต่อยากเชี่ยเชี่ยแม่งต่อยากกว่าบ้านคิตตี้อีกอะต่อยากมากดูดิอันนี้ยังต่อไม่ได้เลยคือเวลาเราดันเข้าไปเว้ยฉีกทิ้งไปแล้วแม่งโมโห นี่ฉีกทิ้งแม่งเลยโมโหต่อไม่ได้ฉีกทิ้งแม่งเลยอันเนี้ยต่ออย่างยากอะคือ เนี่ยมันเหมือนรายละเอียดแม่งเยอะแล้วแม่งต่อยากมากอะแต่ว่าเออสีสันสีอะไรเออมันก็สวยดีนะแต่แม่งต่ออย่างยากยากมากๆโคตรยากเลย เฮ้ยคือมันน่าจะเหมาะกับเด็ก เท่าไหร่อ่ะมันเขียนบอกป่าวะไม่เขียนบอกดิ เอาเอาคือเอาเอาผู้ใหญ่อย่างกูหัวร้อนได้อะเนี่ยต่อไปต่อมาหัวร้อนคือแบบอยากจะบีบปึ๊กให้แม่งพังไปเลยเงี้ยโอเคเดี๋ยวเหลือบ้านหลังสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาต่อบ้านหลังสุดท้ายกับบ้านของตัวนี้นี่ My Melody โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกัน <laughs> ในที่สุดเราก็ต่อเสร็จครบถ้วนอันนี้ก็คือบ้านหลังสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังสุดท้ายกันนะครับ ต่อเสร็จแล้ว นี่คือบ้านหลังสุดท้าย My Melody เออสวยสวยสวยอันเนี้ยต่อไม่ค่อยยากเท่าไหร่เราเรามาเรียงลำดับเลยนะ อันเนี้ยต่อง่ายสุดแล้วก็จะเป็นตัวนี้ต่อง่ายรองลงมา อีเนี่ยต่อยากมากต่อโคตรยากเลยไม่รู้จะต่อยากขนาดนี้ เฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันก็มีจุดบกพร่องอยู่นะบกพร่องก็คือไอ้ตรง เนี่ยเห็นปะถึงตอนเนี้ยมันยังใส่ครบนะแต่ว่าที่จริงอ่ะถ้าเราดูจากตัวเนี้ย เนี่ยดูจากรูปข้างกล่องมันอ่ะ เห็นปะ ต้องสลับตำแหน่งนะเว้ยเพราะว่าไอ้ตรงขาตรงเนี้ยมันมีให้ไม่ครบมันจะเหลือต้นไม้ถ้าสมมุติว่าเราทำตามรูปแบบเป๊ะๆอ่ะมันจะเอาไอ้ตัวเนี้ย นี่มันจะเอาอีตัวเนี้ยลงมาอยู่ตรงนี้ลงมาอยู่แทนที่ต้นไม้ลงมาอยู่แทนที่ไอ ลงมาอยู่แทนที่เห็ดแล้วเราก็จะต้องเอาเห็ดหรือว่าต้นไม้เนี่ยไปอยู่บนนี้ซึ่งแม่งไม่ make sense เลยจริงๆเออเห็ดกับต้นไม้บ้าบออะไรจะไปเกิดอยู่ตรงนู้นถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการ adapt หน่อยอันนี้ถือว่ายังมีข้อผิดพลาดนะส่วนบ้านคิตตี้ก็ไม่มีข้อผิดพลาดเลยอันนี้ก็คือทำง่ายมากทำไม่มีข้อผิดพลาดโอเคทั้งหมดก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับทั้งหมดสามหลังด้วยกันนะก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะมาโชว์ว่าพี่บังต่อกระดาษเป็นนะแค่นั้นพอ และนี่ก็คือซากของเรานะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวพี่บังจะมาลงเรื่องในค่ายอีกรับรองว่าจัดเต็มทุกอารมณ์ทุกระเบียดนิ้วเพราะว่าพี่บังปลดมาแล้วอะไรที่ไม่สามารถพูดตอนเป็นทหารได้ก็พูดได้แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าไปเจอกันเรื่องในค่ายหลังจากที่ไม่ได้ทำมาตั้งหลายเดือนโอเคบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ให้พี่บังด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย